กำลังจะนั่งรถไฟกันแล้วทุกคน ป้า
งานดีเลยว่ามันเคาะระฆัง
คนละ90 บาทนะคะทุกคน ไป
รถไฟออก
รถไฟไปแล้
ขบวนแล้วนะคะ
ว
โอ้
ว้า
เที่ยวก็เที่ยวเขาหลามค่ะ
ไป
ล่มมาล่มเสียงลมเลยนะ ร่มละข้างมาทางนี้ร่มละข้างมาทางนี้
ยอง ยอง เออ
จะโดนหินมันอ่ะมันจะโดนขวนรถเขา
แต้มถือให้ป้าแป๊บนึง
จับร่มมันดีๆสิ
เออโอ้โอ้ ไป ยอง ท่านยอง
ตอนนี้นั่งรถไฟรออยู่
ไป <laughs> ทุกคนนั่งรถไฟ 90 บาทค่ะโอ้ยเอียง
เที่ยวกัน
ขึ้นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ 90 บาท90
เที่ยวพาไป
บาทจ้า บาย กัปตันขับรถไฟนะคะอยู่ด้านหน้าโอ้ย โอ้ย รถไฟรถไฟ <laughs> ลงเขาแล้ว
ลงที่เที่ยวขึ้นรถไฟน้อยคน
ไป
แล้วก็ลอดอุโมงค์แล้วเนี่ย ลอดอุโมงค์ไดโนเสาร์
อ๋อลอดอุโมงค์
ลอดอุโมงค์ไดโนเสาร์นะคะ
เออนั่นไงอุโมงค์ไดโนเสาร์อุโมงค์ไดโนเสาร์ ลอดอุโมงค์ไดโนเสาร์กันเร็ว
ลอดอุโมงค์ไดโนเสาร์กันค่ะ
ไป โดนไดโนเสาร์กลืนกินเข้ามาละ วู้ฮู้มืดตึ๊บ
เยอะเลยค่ะเข้าถ้ำตอนนี้เข้าถ้ำ
ไม่มืดไม่มืดไม่มืด
เข้ามาในท้องไดโนเสาร์ค่ะ
<laughs> เข้าไปท้องไดโนเสาร์จ้า
นักท่องเที่ยวก็ไม่ไกลหรอกค่ะ
ร้อนอ่ะ ฮ้อนแหม
ก็รอขึ้นเยอะเลยค่ะท่องเที่ยว รถไฟ สระว่าย
สไลเดอร์ด้วยเออมีสไลเดอร์ สระว่ายน้ำของรีสอร์ทนะคะทุกคน สวยงามค่ะทุกคน สระว่ายน้ำกว้างใหญ่มากมีสไลเดอร์ด้วยนะคะ ตกแต่งไปด้วยดอกไม้ต้นไม้ <laughs> รถไฟรถไฟ
รถไฟ
รถไฟเปิดแก๊สรถไฟ เปิดแตรเปิดแตร
ไฟเปิดแอร์ค่ะ
ไป คนขึ้นรถไฟเยอะมากทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ กลับแล้วนะคะทุกคนกลับเข้ามาแล้ว กลับมาสถานีแล้ว กลับมาแล้ว กลับแล้ว
อยากเล่นเลย
<laughs> รถไฟโค้งรถไฟโค้ง ว้ายเข้าสถานีแล้ว เข้าชานชาลาแล้ว ไปเดี๋ยวไปเดินดูด้านในกันทุกคนนั่งรถไฟเสร็จแล้วด้านในมีอะไรนะคะทุกคน นั่งรถไฟเสร็จแล้วก็จะเดินเข้ามาด้านในกันนะคะเดินให้คุ้มหน่อย เสียค่าเข้า50 บาทเด้อ นั่งรถไฟก็90 บาทส่วนบัตร50 บาทเราเอามาเป็นแบบส่วนลดได้ทุกคน เนี่ย มีแบบเขาจัดแบบให้ถ่ายรูปนะคะ เป็นที่แบบให้ถ่ายรูปเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็มายืนถ่ายตรงนี้ยอดฮิตเลย ตรงนี้คนจะมาถ่ายกันนะคะทุกคน ติดเขาใหญ่เลยสวย นี่นะคะรถไฟเมื่อกี้ที่เรานั่งนะคะคนละ90 บาท คนละ90 บาทจ้า ชมรอบๆ
อยากได้ตรงนี้ด้วย
อาหยงจะขึ้นไปถ่ายรูปเหรอ ขึ้นไปได้วิว หรือขึ้นไปชมวิวกันแน่ นะมีเขาจัดแบบที่ให้ถ่ายรูปเยอะเลยทุกคน
น่าจะขึ้นได้แหละ
สวยงามมาก เมื่อกี้ก็แบบได้หลายรูปมาก อันนี้จะเป็นโซนบ้านพักนะคะ เนี่ย ราคาก็จะ แตกต่างกันไปนะทุกคน เนี่ย นี่จะเป็นลักษณะโซนบ้านพัก ใครมาพักก็อยากได้วิวธรรมชาติ วิวเขาใหญ่นะทุกคน ก็มาพักกันได้เลย เนี่ยสระว่ายน้ำของเขาสระว่ายน้ำน่าจะมีหลายจุดแน่เลย มันจะมีสระว่ายน้ำใหญ่ตรงนู้นอีก มีสไลเดอร์ด้วยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำอีก เนี่ยโซนแบบ พักผ่อน กับบรรยากาศเขาใหญ่ ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน คนเยอะมากเลยทุกคนวันศุกร์นะเนี่ยขนาดวันศุกร์ ขนาดวันศุกร์นะเนี่ย แล้วคนขึ้นรถไฟก็เยอะมาก อันนี้แผนที่ประมาณว่าไปไหนบ้างอะไรเงี้ย ขายตั๋ว ถ้าค่าเข้า50 บาทจ้า มีพุทรา นี่นะคะเขาใหญ่ทีอาร์ตนะคะทุกคน สวยงามมาก คนเยอะมาก ค่าเข้าก็คือ คนละ50 บาทนะคะ แต่ว่าใช้ไปแลกส่วนลดเป็นเครื่องดื่มหรือว่านั่งรถไฟก็ได้ค่ะทุกคน คนเยอะมากขนาดวันศุกร์นะ แล้วฝั่งตรงข้ามทางก็จะมีไวน์องุ่น แล้วก็มีองุ่นขายนะคะ แล้วก็พุทรานะคะทุกคน แล้วก็น้อยหน่า น้อยหน่า พุทรานมสดค่ะทุกคน อร่อยอร่อย จอดรถฝั่งทางโน้นนะคะ ข้างหลัง ไป กลับแล้วนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะ ชอบคลิปของเรานะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กับวิวเขาใหญ่สวยๆนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย